ครับ
เอาวินเทจไหม
วินเทจหมดเหมือนกัน
อ้าวแล้วเหลือทรงอะไรบ้างเนี่ยพี่
เหลือ skinhead กับนักเรียนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมนะครับช่างวิทย์เกรียนตัดผมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการกวนส้นตีนลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะสั่งทรงผมนะครับผมจะบอกทรงผมว่าหมดหมดทุกทรงเลยและเหลือแม้แต่ skinhead กับทรงนักเรียน
เหลือแม่งแต่สกินเฮดกับทรงนักเรียน
เรียนแล้วเดี๋ยวเรามาแอบตั้งกล้องแล้วก็ดูปฏิกิริยากันนะครับว่าลูกค้าเขาจะหน้าเหวอไหมเขาจะลุกขึ้นมาใส่ผมหรือเปล่าโอเคแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go โอเคเดี๋ยวเราคลุมผ้ากันก่อนนะครับ เอาทรงอะไรดีครับ
เอาลองทรงครับ
หมดครับ
เอาเปิดข้างได้สิเปิดข้าง
ไปข้างก็หมดครับ
เอาวินเทจไหม
วินเทจหมดเหมือนกัน
อ้าวแล้วเหลือทรงอะไรบ้างเนี่ยพี่
เหลือ skinhead กับนักเรียนครับ ใจเย็นครับใจเย็น เออ ผมยังสั้นอยู่เลยครับ
ผม
เฮ้ย
มาแก้ทรงครับ
อ๋อมาแก้ทรงครับ
ครับ
เอายังไงครับ
เอา undercut ก็ได้ครับ
undercut หมดครับ
แล้วพอจะมี วินเทจนะครับ
วินเทจก็หมดครับ
เอาทรงง่ายๆก็ได้ลองทรง
ลองทรงก็หมดครับ
แล้วมีทรงอะไรบ้างครับ
skinhead กับนักเรียน อ้าวไปเลย อ้าวเฮียแล้วกู เอาทรงอะไรดีครับ
พี่ผมเอาลากใส่แล้วครับ
โหลากไซหมดดีครับ
อ่าเอาวิเทก็ได้ครับ
โหวินเทจก็ไม่เหลือเลยพี่
ไม่เหลือเลยเอา undercut ก็ได้พี่
โห undercut ก็หมดเกลี้ยงเลย
ไม่เหลือเลยครับพี่
โหวันนี้ผมยังไม่ได้ไปเอาทรงผมนะครับ
โอ้ช่างช่างแม่งวันตีนไป
ขอโทษทีครับ อ้าว
ตัดแล้วไปแล้วครับ
เอาทรงอะไรดีครับ
เปิดข้างครับ
ผมเปิดข้างมันน่าจะยากพี่วันนี้หมดอะครับเปิดข้าง
งั้น ลองทรงก็ได้ครับ
โอ้ลองทรงยิ่งยากครับหมดเหมือนกัน
แล้วช่างตัดทรงอะไรได้มั่งครับ
skinhead กับนักเรียนครับ
อ๋อช่างช่างกวนตีนผมปะเนี่ย
ใจเย็นครับ ครับ เอาทรงอะไรดีครับ
เอาเปิดข้าง
โอ้เปิดข้างน่าจะหมดนะพี่ หมดเปิดข้างตัดยากครับหมดครับ
แล้วทำไมถึงหมดอ่ะ
ผมยังไม่ได้ไปเอาทรงผมเลยครับมันเลยหมด ตัดยาก
แล้วเอางั้นเอาลองทรงก็ได้
โอ้ลองทรงนี่ก็ยากเหมือนกันครับหมดเลย ตัดไม่ได้เลย <laughs> ลองทรง
แล้วตัดทรงอะไรได้มั่งอ่ะ
skinhead กับนักเรียนนี่
何？お前はもう死んでいる。
ใจเย็นครับ ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวคุมผ้าก่อน เอาทรงอะไรดีครับ
ลองทรงสูงครับ
ทรงสูงรองสูงหมดครับ
ทำไมถึงหมดอะพี่
อ๋อพี่ยังไม่ได้ไปเอาที่ตลาดน้อง
งั้นเปิดข้างก็ได้พี่
เปิดข้างเหรอโอ้เปิดข้างตัดยากเดี๋ยวเปิดข้างก็หมดเหมือนกันเลย
งั้นพี่จะตัดตรงไหนให้ผม
เอา skinhead กับนักเรียนไหม
ไม่เอาอะพี่
ใจเย็น skinhead กับนักเรียนเหมาะกับเรานะ โอเคโอเค ใจเย็นครับผมถ่ายคลิปอยู่ <laughs> สวัสดีคนดูนะใจเย็นครับ <laughs> นุ่นนุ่นถ่ายถ่ายคลิปอยู่ <laughs> โอเคครับผม สวัสดีเฮ้ยพี่พี่โอเคผมไม่นี่อยู่ผมถ่ายคลิปอยู่พี่
เอาเลย
ไม่ได้เอาผ้าออก
โอ้ ไม่บอกผมล่ะ
ถ่ายคลิปอยู่พี่โอเค
ผมไม่รู้ไง
ครับผมจะไป
อ๋อ
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมผมถ่ายถ่ายคลิปอยู่
อ้าว
<laughs> ใจเย็นอยู่พี่ผมผมผมถ่ายคลิปอยู่พี่ผมผมถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ใจเย็นครับ ใจเย็นน้องพี่พี่ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวตัดให้ปกติเลย <laughs> เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดให้ลองทรงถ่ายคลิปอยู่ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแอบตั้งกล้องเพื่อดูปฏิกิริยาของลูกค้านะครับบางคนนี่เขาก็หน้าเหวอพอสมควรนะครับแต่บางคนนี่ก็จะลุกใส่อย่างเดียวเลยโอ้โหซึ่งผมไม่สามารถเล่นต่อได้นะถ้าผมเล่นต่อผมน่าจะได้ลงไปนอนอยู่ในส้นตีนเขานะครับ
นะถ้าผมเล่นต่อผมน่าจะได้ลงไปนอนอยู่ในส้นตีนเขานะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับโอเค เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ